ข่าวเด่นข่าวดังข่าวโดน ยังมีมากระจายในช่วงนี้
เป็นคู่ซี้ที่ขยันลงขันทำธุรกิจร่วมกันเป็นประจำ ล่าสุดอ๊อ กีรติกับลิงสมเกียรติก็ได้ร่วมหุ้นเปิดบริษัททัวร์ Lux Travel and Agency ไว้รองรับคนชอบเที่ยว มีเพื่อนๆมาร่วมยินดีมากมาย
คือเห็นผมสนุกยังไงอะฮะเกิดขึ้นในทุกทริปเป็นอย่างนั้นหมด แล้ววันนี้ความตั้งใจของเราทั้งคู่ก็คือว่าให้ทุกคนมามีวินาทีที่สนุกกับเราเถอะ
บริษัทลีลาวดีอะคะตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ลีลาวดียังมีอยู่แล้วเราก็ขอแยกตัวออกมาเพื่อจะมาทำลุคคือแบบว่า ก็คืออันนั้นก็จะเป็นเหมือนเที่ยวผู้ใหญ่มากขึ้น อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเด็กน้อยหน่อย และการตัดสินใจก็จะได้เป็นแบบพี่อ๊อเป็นแบบพี่ลิงลีลาวดีเราไม่ได้ทิ้งแต่ยังผมยังเป็นแบบว่าไปช่วยเหลือกันอยู่เช่น
อันนี้เป็นเพื่อนๆเป็นรุ่นน้องอยู่ครับ
เพื่อนๆก็
แต่ว่าโดยตัวผมอะผมเป็น Lux Travel Agent ชัดเจนที่เดียว
ช่วงขวัญใจแฟนๆดาวกระจายมาแล้วอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาอมยิ้มอิ่มใจไปกับความน่ารักของคู่แม่ลูกดาวดัง ไปดูกันว่าระหว่างสาวมดกับคุณแม่ ใครจะโพสท่าได้แบวเวอร์กว่ากัน สรุปงานนี้คุณแม่ชนะใสๆ สาวมดเลยต้องขอร้องแกมบังคับคุณแม่แบบนี้ มาต่อที่คุณแม่โบชญาดา ที่พอได้ยินพิธีกรตั้งฉายาให้น้องอชิ แม่โบก็รีบสวนทันทีว่า
ควรเจอคาสโนว่าตัวลูก โอ้ยอย่าเป็นเลยลูก โอ้ยอย่าเป็นเลยลูก
และมาดูความขี้เล่นของอชิที่แกล้งแม่โบขณะให้สัมภาษณ์กันค่ะ
มีความสุขมากๆ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากรันเวย์และ Ladies in Canto พรุ่งนี้ยังมีข่าวแซ่บเวอร์มากระจายเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้